ค่ะ เมื่อวานแอมก็ได้ เมื่อวานก็ได้เรียนนะ เรียนในหมวดที่จะแต่งประโยค แต่งประโยคในภาษาอังกฤษ มันต้องมีหมวดหมู่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหลักที่เราควรรู้มันจะมีอยู่ประมาณ 8 หลักนะคะ 1. คำนามที่เราต้องรู้ 2. คำกริยา 3. คำคุณศัพท์ แล้วก็ 4. กิริยาวิเศษนะคะ แล้วก็คำบุพบท คำเชื่อม คำเชื่อม คำอุทาน คำสรรพนาม สรรพนาม 8 อย่างเนี้ย ถ้าเราอยากแต่งประโยคให้ได้ และถูกต้อง เราต้องมาเรียนรู้ 8 อย่างนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อไปนะคะ ลงลึกอีกต่อไปว่า ในแต่ละหมวดเนี่ยมันมีกฎของมันยังไงที่เราต้องจำนำมาใช้ทั้ง 8 หมวดนะคะ โทรศัพท์มาเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อน